โซเชียลแห่ส่งกำลังใจ ภรรยาเอสกันพงศ์โพสต์ภาพพ่อแม่ลูกจับมือแน่น พระเอกดัง เอสกันตพงศ์บำรุงรัก ยังคงนอนไม่ได้สติแม้จะย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาที่ห้องพักฟื้นปกติแล้วหลังเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ดีเบตของช่องเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนภรรยาสาวคริสติน่าวิงเคลอร์ก็จะคอยอัปเดตอาการเรื่อยๆ ผ่าน ไอ จี ให้แฟนคลับทราบตลอด ล่าสุดคริสติน่าได้โพสต์ภาพจับมือสามีและลูกสาวคนสวยน้องวาเลนติน่าสามคนพ่อแม่ลูก พร้อมข้อความว่า We walk with you. The road may be difficult and long but we will be strong with you at S กันตพงศ์ เราจะเดินไปกับคุณ แม้ทางข้างหน้าอาจจะยากและยาวไกล แต่เราจะเข้มแข็งไปกับคุณ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจ และอวยพรภาวนาให้หนุ่มเอสหายป่วยกลับมาเป็นปกติในเร็ววัน